สวัสดีครับ ขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการสถานีศิริราช รายการที่มีทั้งความสนุกสุขภาพดีแล้วก็มีสาระ ท่านผู้ชมคงจะทราบกันดีว่าน้ำตานี้เป็นส่วนหนึ่งของการแสดงออกทางอารมณ์ ไม่ว่าจะอารมณ์ดี เสียใจหรือร้องไห้ เราก็มักจะมีน้ำตาไหลเอ่อออกมาด้วย และนอกจากนี้น้ำตายังทำหน้าที่ในเรื่องของการรักษาความชุ่มชื้นของดวงตา และขจัดสิ่งแปลกปลอมออกจากดวงตาได้อีกด้วย แต่จะเป็นไรไหมถ้าเกิดเราเกิดภาวะที่มีการสร้างน้ำตามากผิดปกติ และในวันนี้ในช่วงคุยกับหมอ เราได้รับเกียรติจากอาจารย์แพทย์หญิงสาธิยาเก่งพันธ์พาณิชย์ อาจารย์จากภาควิชาจักษุวิทยาคณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาล มหาวิทยาลัยมหิดล ที่จะมาพูดคุยและให้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องของภาวะการสร้างน้ำตามากผิดปกติ ว่าเกิดขึ้นได้อย่างไร และจะมีอันตรายหรือไม่ เดี๋ยวช่วงหน้าเราไปหาคำตอบพร้อมๆกันครับ สวัสดีครับอาจารย์
สวัสดีค่ะ
อาจารย์วันนี้อยู่กับอาจารย์แล้วก็ต้องมาพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องของดวงตาของเรานะครับ วันนี้ท่านผู้ชมทางบ้านสอบถามเข้ามาเกี่ยวกับเรื่องของการสร้างน้ำตามากเกินไปอันดับแรกเลยอยากจะถามอาจารย์ว่า น้ำตาของคนเราเนี่ยมันมีหน้าที่อะไรบ้างครับ
ค่ะก็จริงๆแล้วนะคะน้ำตาของเรานอกจากจะทำหน้าที่ในการสื่ออารมณ์แสดงความรู้สึกของเราแล้วนะคะจริงๆแล้วน้ำตาเนี่ยยังมีประโยชน์แล้วก็บทบาทต่อดวงตาของเรามากมายเลยทีเดียวอันดับแรกก็คือว่าดวงตาของน้ำตาเนี่ยจะคอยทำหน้าที่ให้ความชุ่มชื้นแล้วก็หล่อลื่นดวงตาของเราเวลาที่เรากระพริบตานะคะถัดมาเนี่ยตัวน้ำตาเนี่ยจะทำหน้าที่เหมือนเกราะป้องกันอันตรายนะคะคอยชะล้างสิ่งสกปรกหรือว่าฝุ่นละอองที่เข้ามาสู่ดวงตาของเราค่ะแล้วก็สุดท้ายตัวน้ำตาจะเป็นเหมือน ผิวที่ทำให้กระจกตาของเราเรียบเมื่อเกิดการหักเหของแสงผ่านเข้ามาดวงตาของเราเนี่ยก็จะทำให้เรามองเห็นภาพได้ชัดแล้วก็ดียิ่งขึ้น
เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้ตาเราเป็นประกายสดใสด้วยหรือเปล่าครับ
ใช่ค่ะ
โอ้ฟังแล้วน้ำตาของคนเรานี้มีประโยชน์อย่างมากเลย แล้วน้ำตานี้มันผลิตมายังไงครับ
ค่ะโดยปกติดวงตาของเรานะคะจะมีน้ำตาคอยมาหล่อลื่นดวงตาของเราอยู่ตลอดเวลาโดยจะมีต่อมน้ำตาซึ่งสร้างน้ำตาต่อมน้ำตาหลักเนี่ยจะอยู่บริเวณเบ้าตาของเราทางด้านบนนะคะแล้วก็ จะมีต่อมน้ำตาย่อยๆที่อยู่บริเวณผิวของกระจกตาของเรานะคะ ตัวน้ำตาเนี้ยเวลาสร้างออกมาเสร็จจะคอยหล่อลื่นดวงตาของเราและถูกระบายออกทางท่อน้ำตาซึ่งอยู่บริเวณหัวตาของเราโดยจะมีท่อที่อยู่ทั้งบริเวณเปลือกตาด้านบนแล้วก็เปลือกตาด้านล่างนะคะ ท่อนี้ค่ะจะถูกรวมกันและถูกระบายสู่โพรงจมูกของเรา อย่างที่เคยเห็นน่าจะเคยเห็นว่าเวลาคนร้องไห้หรือว่ามีน้ำตาไหลเยอะๆจะรู้สึกว่ามีน้ำตาไหลลงจมูกหรือว่าลงคอของเรา
ใช่ใช่อันนี้เคยเจอเหมือนกันครับอาจารย์ว่าเวลาเราร้องไห้แบบเนี้ยมันบางทีมันไหลออกมาเป็นเหมือนน้ำมูกหรือว่าบางทีมันรู้สึกไหลลงคอแบบนี้ใช่ไหมครับใช่น้ำตาไหมครับ
ใช่ค่ะเป็นจากน้ำตามันไหลลงท่อที่ระบายสู่โพรงจมูก
ใช่ครับแล้วอย่างนี้เนี่ยอยากจะรู้ว่าแล้วการที่คนเรามีภาวะสร้างน้ำตามากเกินไปแบบนี้อย่างที่คนทางบ้านเขาถามมาอย่างเงี้ยมันเกิดจากสาเหตุอะไรครับ
ค่ะก็สำหรับการที่เรามีการสร้างน้ำตามากผิดปกตินะคะเป็นจากที่ดวงตาของเราเนี่ยมักจะมีอาการระคายเคืองหรือว่ามีอาการตาแห้งเกิดขึ้นโดยเวลาที่เรามีอาการระคายเคืองตาค่ะจะไปกระตุ้นเส้นประสาทบริเวณกระจกตาของเรานะคะซึ่งจะส่งสัญญาณไปสู่สมองสมองเนี่ยจะสั่งการลงมาที่ต่อมน้ำตาของเราในการที่จะผลิตน้ำตาออกมาให้มากขึ้นนะคะดังนั้นเนี่ยสาเหตุส่วนใหญ่ที่คนมักจะมีอาการน้ำตาไหลเยอะๆมักจะเป็นจากการที่มีตาแห้งนะคะบางคนอาจจะสงสัยว่าเอ๊ะทำไมตาแห้งแล้วมีน้ำตาไหลเยอะนั่นเป็นเพราะว่าเวลาที่เราตาแห้งเนี่ยร่างกายจะพยายามกระตุ้นการสร้างน้ำตาออกมาเพื่อหล่อลื่นเป็นพักๆทำให้เรามีน้ำตาไหลออกมาเป็นพักๆได้นะคะแล้วก็สาเหตุถัดมาก็คือจากปัจจัยสิ่งแวดล้อมภายนอกที่เป็นตัวกระตุ้นไม่ว่าจะเป็นฝุ่นควันแสงแดดที่ทำให้เราเนี่ยมีอาการระคายเคืองตาได้มากขึ้นร่างกายก็จะสร้างน้ำตามากขึ้นเพื่อมาหล่อลื่นนะคะแล้วก็ นอกจากนี้ยังมีสาเหตุจากตัวขนตาหรือว่าเปลือกตาของเราบางคนเนี่ยมีปัญหาขนตาทิ่มเข้าดวงตาหรือว่ามีเปลือกตาที่ม้วนเข้าทำให้ขนตาไปทิ่มกระจกตาของเราก็ทำให้ไปกระตุ้นให้มีการสร้างน้ำตามากขึ้นได้
อันนี้ก็คือสาเหตุ ถ้าเมื่อกี้อาจารย์ไม่ได้อธิบายเนี่ยอาจจะงงนะครับว่าเอ๊ะทำไมตาแห้งแล้วน้ำตาไหลก็เป็นเพราะมันอาจจะเป็นตาแห้งเกิดการกระตุ้นเพราะมันเกิดการระคายเคืองเลยสร้างน้ำตามากเกินไปแบบนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
แล้วอย่างนี้พอมันสร้างออกมาอาการแสดงมันมีอะไรบ้างนอกจากน้ำตาไหลเยอะๆออกมาเนี่ยครับ
ค่ะส่วนใหญ่คนไข้ก็มักจะมาด้วยว่าน้ำตามักจะเอ่อแล้วก็ไหลอยู่ตลอดเวลาซึ่งก็มักจะทำให้เสียสุขภาพ เสียบุคลิกภาพนะคะ เราจะต้องคอยมานั่งซับน้ำตาอยู่ตลอดเวลานะคะแล้วก็นอกจากนี้เนี่ยการที่มีน้ำตาเอ่ออยู่ตลอดเวลาทำให้ผิวกระจกตาของเราเนี่ยไม่เรียบเท่าเดิมทำให้เราเนี่ยตามัวขึ้นหรือว่ามองเห็นภาพได้ไม่ชัดเท่าที่ควรค่ะ
แล้วนอกจากอาการหรือผลเสียที่อาจารย์ได้กล่าวไปแล้วมันมีอันตรายอย่างอื่นอีกไหมครับ
ค่ะสำหรับการที่การสร้างน้ำตามากเกินไปนะคะก็จริงๆแล้วไม่ได้เป็นโรคที่อันตรายแต่ว่าอาจจะแนะนำให้ทุกท่านหากมีอาการเหล่านี้ค่ะอาจจะมาพบจักษุแพทย์เพื่อตรวจประเมินแล้วก็หาวิธีการป้องกันแล้วก็รักษาหาสาเหตุว่าเป็นจากอะไรค่ะ
ครับแล้วอย่างถ้าเกิดไปพบจักษุแพทย์แล้วจะได้รับการรักษาอย่างไรบ้างครับ
ค่ะก็หลักๆเลยเวลาคนไข้มาถ้ามีน้ำตามากผิดปกตินะคะเราก็จะต้องหาสาเหตุก่อนว่าเป็นจากอะไรการรักษาก็จะเป็นการแก้ไขตามสาเหตุนะคะตัวอย่างเช่นหากมีอาการตาแห้งหรือว่าระคายเคืองตาจากสภาวะแวดล้อมมีต้อลมหรือต้อเนื้อที่กระตุ้นให้เรามีการระคายเคืองตาก็จะแก้ไปตามสาเหตุนั้นค่ะ
แล้วอย่างนี้อาจารย์พอจะให้คำแนะนำได้ไหมครับว่าเราจะมีวิธีการดูแลป้องกันอย่างไรไม่ให้เราเกิดภาวะมีการสร้างน้ำตามากเกินไปครับ
ค่ะหากเรามีอาการระคายเคืองตานะคะอันดับแรกเลยก็ตัวอย่างเช่น 1 อาจจะแนะนำให้หยอดน้ำตาเทียมเพื่อให้เรารู้สึกว่าสบายตามากขึ้นดวงตาชุ่มชื้นมากขึ้นเพื่อลดอาการระคายเคืองค่ะอันที่2ก็คือเวลาที่ออกไปในที่จ้าๆที่มีแสงแดดหรือว่ามีฝุ่นควันเยอะๆอาจจะแนะนำให้ใส่เป็นแว่นกันแดดกันลมนะคะเพื่อป้องกันฝุ่นละอองให้ดวงตาของเราเนี่ย ไม่ระคายเคืองค่ะแล้วก็สุดท้ายอาจจะแนะนำให้หลีกเลี่ยงการไปในสภาวะที่มีฝุ่นควันมากๆเพื่อช่วยลดอาการระคายเคืองตาค่ะ
ได้ก็คืออาการเหล่านี้เท่ากับที่อาจารย์บอกไปก็คือลองรักษาลองดูแลตนเองดีก่อนใช่ไหมครับถ้าเกิดทำไปแล้วอาการยังไม่ดีขึ้นน้ำตายังสร้างเยอะอยู่จึงค่อยไปพบจักษุแพทย์ก็ยังทันใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
โอเคได้วันนี้ท่านผู้ชมทางบ้านก็คงจะได้คำตอบไปแล้วนะครับสำหรับคำถามที่ถามเข้ามาว่าการที่คนเรามีภาวะการสร้างน้ำตามากเกินไปจะเป็นยังไงและมีอันตรายหรือเปล่าคิดว่าวันนี้ท่านผู้ชมก็คงได้คำตอบที่กระจ่างแล้วนะครับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณนะครับแพทย์หญิงสาธิยาเก่งพันธ์พานิชอาจารย์จากภาควิชาจักษุวิทยานะครับคณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาลมหาวิทยาลัยมหิดลขอขอบคุณอาจารย์นะครับ
ขอบคุณค่ะ
ที่วันนี้อาจารย์สละเวลามาพูดคุยกับเราแล้วก็ท่านผู้ชมอย่าเพิ่งเปลี่ยนช่องกันไปไหนนะครับเราพักกันสักครู่หนึ่งแล้วเดี๋ยวช่วงหน้าเรากลับมาพบกับช่วงนานาสาระน่ารู้รอท่านผู้ชมอยู่ครับ ก็มาถึงช่วงสุดท้ายของรายการกันแล้วนะครับกับช่วงตอบคำถามจากทางบ้านที่ผมและทีมงานจะนำคำถามที่ท่านผู้ชมได้ส่งเข้ามาผ่านช่องทางศิริราชออนไลน์มาให้คำตอบกันเดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่คำถามข้อแรกกันเลยครับ
ตอนนี้ผมป่วยเป็นภาวะสิ้นยินดีอยู่ ทานยาคุณหมอสั่ง ผมควรจะบอกคุณหมอว่ายังไงดีครับว่าผมเป็นภาวะสิ้นยินดี
ไม่แน่ใจว่าท่านจะบอกกับคุณหมอท่านใด หากรักษาภาวะสิ้นยินดีกับจิตแพทย์อยู่แล้ว ก็สามารถคุยและปรึกษาสิ่งที่อยากทราบได้โดยตรงเลยค่ะ แต่ถ้าต้องการจะบอกกับแพทย์สาขาอื่น สามารถบอกได้ตามนิยามว่าภาวะสิ้นยินดี คือภาวะที่ไม่มีความสุข เบื่อหน่ายกับสิ่งที่เคยทำแล้วชอบทำค่ะ หรือขอคำแนะนำในการสื่อสารเพิ่มเติมจากจิตแพทย์ที่รักษาอยู่ได้นะคะ ขอขอบคุณข้อมูลจากภาควิชาจิตเวชศาสตร์ค่ะ
มีปัญหาฟันน้ำนมด้านหน้ายังไม่หลุด แต่ตอนนี้อายุ 20 ปีแล้วค่ะ แล้วฟันน้ำนมมันสั้นไม่สวย อยากจัดฟันไปปรึกษาคุณหมอที่คลินิก หมอบอกว่าไม่สามารถจัดได้ ถ้าจัดฟันจะงุ้ม แต่ปัญหาคือไม่ชอบฟันน้ำนมที่มันสั้นอยู่ ทำอย่างไรดีคะ
ควรต้องเอ็กซเรย์ดูก่อนว่ามีฟันแท้แอบอยู่หรือไม่ค่ะ หากว่ามีอาจใช้การจัดฟันดึงขึ้นมาได้ค่ะ หากว่าไม่มีฟันแท้ตำแหน่งนี้ มักจะใช้วิธีการถอนฟันน้ำนมนี้แล้วฝังรากเทียมทดแทนค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากงานทันตกรรมโรงพยาบาลศิริราชค่ะ
ยาไนโตรกลีเซอรีนแบบเม็ด หาซื้อตามร้านขายยาแถวบ้านได้ไหมคะ ราคาเท่าไหร่
จากฐานข้อมูลของสำนักงานคณะกรรมการอาหารและยากระทรวงสาธารณสุข ไม่มียาไนโตรกลีเซอรินรูปแบบยาเม็ดในประเทศไทย ยาที่มีในประเทศไทยมีรูปแบบต่างๆ ได้แก่ ยาฉีด แผ่นแปะผิวหนัง และสเปรย์พ่นใต้ลิ้นค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากฝ่ายเภสัชกรรมโรงพยาบาลศิริราชค่ะ
สารให้ความหวานแทนน้ำตาลมีผลต่ออินซูลินไหมครับ แล้วจะเกิดผลอย่างไรหากกินติดต่อกันนานๆ
สารให้ความหวานไม่ได้มีผลต่ออินซูลิน แต่ถ้ากินเป็นระยะเวลานานๆ จะทำให้ติดรสหวานจากสารให้ความหวานได้ค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากฝ่ายโภชนาการโรงพยาบาลศิริราชค่ะ
น้องอายุ 7 เดือนกว่าๆ มีอาการไอน้ำมูก และมีอาการหอบมีเสียงหวีดที่ลำคอแต่ไม่มีไข้ ไอมากๆจะอาเจียนออกมา อยากทราบว่าน้องมีโอกาสเป็นโรค RSV ไหมคะ น้องได้มีการฉีดวัคซีน IPD แล้วค่ะ สามารถช่วยได้ไหมคะ
คงต้องมาตรวจเพิ่มเติม การฉีดวัคซีน IPD ไม่สามารถป้องกันเชื้อ RSV ได้ค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากภาควิชากุมารเวชศาสตร์ค่ะ
ก็หมดไปแล้วนะครับสำหรับคำถามที่ท่านผู้ชมได้ส่งเข้ามากันในวันนี้ และถ้าหากท่านผู้ชมท่านใดมีคำถามที่อยากจะสอบถามเข้ามาเกี่ยวกับเรื่องของปัญหาสุขภาพ ก็สามารถส่งมาได้ที่ www.sirirajonline.net ผมและทีมงานจะไปหาคำตอบจากอาจารย์ผู้เชี่ยวชาญแต่ละสาขาจากโรงพยาบาลศิริราชมาให้คำตอบกัน และนี่คือทั้งหมดของรายการสถานีศิริราช รายการที่มีทั้งความสนุกสุขภาพดีแล้วก็มีสาระนะครับ ทางนี้ท่านผู้ชมสามารถติดตามชมรายการย้อนหลังของเราได้ตามที่อยู่ที่ขึ้นด้านล่างนี้ และพบกันใหม่สัปดาห์หน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ